Soldier.
Soldier.
Postman.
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 Teacher.
Teacher.
Doctor.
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 Nurse.
Nurse.
Pol- Policeman.
Policeman.
Dentist.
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 ไพ
Pilot.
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 วันนี้น้องๆก็ได้เรียนกันไปแล้วนะครับ กับคำภาษาอังกฤษ
อันนี้
เกี่ยวกับอาชีพ
อาชีพ ต่างๆ
ต่างๆ โอเค
วิดีโอหน้า วิดีโอนี้ฝากกดไลค์ให้ถึง ยี่สิบ ไลค์เลยนะครับ ถ้าชอบ นี่น้องๆสามารถดูได้
ถ้ามีอันนี้ด้วยนะคะ
ได้
ถ้ามีอันนี้ ถ้าปีถ้าหมุนได้
ถ้าเด็กๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
แล้ว แล้วก็มีมีที่มือ
จากวิดีโอนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย